ระบบบริหารคุณภาพ ISO 9001 เวอร์ชัน2015 เป็นมาตรฐานระบบการจัดการด้านคุณภาพ โดยองค์กรที่มีบุคลากรจำนวนมากจำเป็นต้องมีระบบงานให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน เพื่อใช้เป็นเกณฑ์ปฏิบัติงาน โดยข้อกำหนด ISO 9001 เวอร์ชัน2015 มีทั้งหมด 10 ข้อ แบ่งเป็นขั้นตอนการ plan หรือวางแผนที่ข้อ 4-7 คือบริบทองค์กร การเป็นผู้นำ การวางแผน และการสนับสนุน ขั้นตอนการดูหรือลงมือปฏิบัติที่ข้อ 8 หรือการปฏิบัติงาน เช็ค หรือการตรวจสอบที่ข้อ 9 การประเมินสมรรถนะ และข้อสุดท้าย Action คือการปรับปรุง โดยบริษัทของเราจากเดิมมีชื่อว่า CPALL 7-Eleven เริ่มดำเนินการครั้งแรกเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2531 โดยลักษณะธุรกิจ คือการบริการประเภทร้านสะดวกซื้อ สาขาแรกที่เปิดคือ สาขาพัฒน์พงษ์และได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท CPALL จำกัดมหาชน เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2550 บริษัทของเรามีพนักงานทั้งหมดประมาณ 190,000 คน โดยแบ่งออกเป็นพนักงานร้านสาขา 85% พนักงาน support สายสำนักงาน 6% และพนักงานคลังสินค้า 9% โดยกระบวนการทำงานของศูนย์กระจายสินค้า แยกเป็นกระบวนการ Input Process Output
บริบทขององค์กร ด้านกลยุทธ์นโยบาย ด้านเศรษฐศาสตร์ ด้านบุคลากร และด้านเทคโนโลยี
โดยมีนโยบายด้านคุณภาพและการเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการทำงานออกเป็น 3 ฉบับคือ ของสายงานกระจายสินค้า โดยคุณวิชัยจันจิริยากุล และอีกหนึ่งฉบับคือ ของพื้นที่ศูนย์กระจายสินค้า All Complex โดยคุณรัชอธิพลคีรีรักษ์ และเรามีการจัดตั้งโครงสร้างคณะทำงาน ระบบบริหารคุณภาพมาตรฐาน ISO 9001 โดยคุณพุทธปัญญาวิทย์พงศ์พุทธะ เป็นประธานคณะทำงาน และจัดตั้งคณะทำงานออกเป็นทั้งหมด 4 ด้านคือ ด้านประชาสัมพันธ์ ด้านวิชาการ ด้านมาตรฐาน และด้านตรวจประเมิน
เราดำเนินงานด้วยนโยบาย 3 ถูก 1 ทีม ถูกต้อง ถูกกฎหมาย ถูกธรรมาภิบาล ทีมงานคุณภาพ ทีมงาน ISO All Complex ขอขอบคุณค่ะ